ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับพบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พาอาจารย์นะครับมาชมนะครับ ต้นหรือกิ่งหรือคอนนะครับที่ผมเคย มาต่อนกนะครับแถวที่นี่นะครับ ผมไม่ทราบว่านี่ต้นอะไรนะฮะน่าจะเป็นต้น ดูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เกือบสองปีแล้วนะครับที่ไม่ได้มาต่อนะครับก็คือ คราวนั้นนี่ได้เจ้าเสน่ห์ริมปิงที่ต้นนี้นะครับ มากับเจ้าดากี้นะครับ กิ่งต้นก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่เลยนะครับเกือบสองปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเจ้าหลิวสมพรขึ้นดูนะครับ ว่าจะมีตัวไหนเข้าร่วมหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีคูอ่างแบบเจ้าเสน่ห์ริมปิงหรือเปล่านะครับเข้ามาร่วมนะครับ เท่าที่ฟังดูก็เป็นนกเสียงโทนเดียวกันเกือบหมดเลยนะครับก็คือเสียงเล็กกลมๆนะครับ หองๆนะครับกุกเดียวนะครับเนาะ เสียงใหญ่อยู่ทางนู้นตวง อืมเสียงใหญ่กลมๆหองๆนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นบนต้นนี้แหละนะครับสักครู่เดียวครับเดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายให้ชมครับ นี่นะครับน่าจะเป็นกิ่งขวางนะครับข้างในนะครับ ขวามือของจอนะครับผม เอาแล้วนะฮะผมจะขึ้นแล้วก็จะไปหาที่ซ่อนที่แอบกันครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับผม น่าจะโอเคนะครับ กิ่งนี้คอนนี้นะครับ เอานะครับนี่ไงไปหาที่ซ่อนที่แอบก่อนนะครับผม มาลุ้นไปด้วยกันครับ โอ้ยกว่าจะได้ครับผม นะครับเสียงก้องนะครับเสียงกังวานเลยนะครับตัวนี้ ก้องริมปิง นะครับ ก็เป็นต้นเดียวกันกับที่เราใส่ เจ้าเสน่ห์ริมปิงนะครับผม ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปเสียงให้ฟังแน่นอนนะครับช่วงกลางคลิปนะครับ โอ้โหกว่าจะเข้าได้นะครับ เจ้าหลิวสมพรต้องใช้วิชาอย่างมากเลยนะครับตัวนี้ ต้องใช้วิชาแบบดึงมาแบบสุดๆอะนะครับ เหนียวนะครับ กว่าจะเข้านะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเอาลงมาดูตัวดูลายครับ นี่ครับพี่เพื่อนๆครับลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราแกะออกดูลายนะครับ นะครับ นี่นะครับผม เป็นนกตัว ตัวยาวนะครับ ตัวใหญ่ยาวนะครับ ดูสนับปีกนะครับ ก็ถือว่า แน่นนะครับ เข้มใช้ได้เลยนะครับ นกตัวนี้จะเป็นนกโล่งๆนะครับ เหมาะสำหรับเป็นนกที่เลี้ยงไว้ฟังเสียงตอนโยนนะครับ เหมาะสำหรับฟังเสียงโยนนะครับ อ่า ไม่มีคารมแม้แต่นิดเดียวนะครับ <laughs> อ้าวนะครับ พี่เพื่อนๆ นะครับ นกอ่างก็ไม่มีนะครับที่นี่นะครับ ที่ที่เราต่อได้เจ้าเสน่ห์ริมปิงนะครับ ตัวนี้ นี่กล้องริมปิงตัวนี้ เสียงกล้องนะครับ เสียงกล้องกลางวานนะครับ เสียงกลางขึ้นใหญ่นะครับ เสียงกลางขึ้นใหญ่ ไม่มีจุดขาวจุด อะไรที่แปลกไปกว่า ตัวอื่นๆมากนักนะครับ พี่เพื่อนๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับใหญ่ยาวนะครับ ใหญ่และยาว <laughs> ตัวนี้นี่ไม่น่าจะเหมาะสำหรับทำนกต่อนะครับ ตัวนี้ ไม่น่าจะเหมาะสำหรับทำนกต่อ แต่ดูแล้วเป็นนกที่ คือขันเพาะนะครับ เว้นวรรคเว้นช่วงได้ดี กล้องกังวานดีมากๆนะครับ นะครับ เหนียวนะครับ ก็คือตีตะไลข้ามไปข้ามมาสองรอบนะครับ แล้วไปหยุดไปหยุดเกาะอยู่ที่ต้นที่เขา ขันโยนอยู่นะครับ ได้สักพักนะครับ เจ้าหลิวสมพรดึง นะครับ นานพอสมควรกว่าจะเข้ามาใกล้นะครับ เข้ามาใกล้แล้วก็ดึงกว่าจะเข้าร่วมต้น เข้าร่วมต้นดึง <laughs> หลายดึงนะครับ กว่าจะเหยียบอีกนะครับ โอ้โห ต้องใช้ความสามารถสุดๆนะครับผม วงในไม่แน่นนี่ ดีไม่ดีอาจจะไม่ ไม่ได้ตัวนะครับ นะครับ หรือไม่ นก นกต่ออาจจะทิ้งนะครับ <laughs> ทิ้ง ทิ้งนกป่าก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ดีไม่ดี อาจจะโดดแบบ เงียบก็ว่าได้นะครับ มันมีหลายช้อยหลาย หน้าให้ ให้คาดคิดนะครับ ให้เป็นไปได้นะครับ นี่นะครับ ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ พี่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมจนจบนะครับ พี่เพื่อนๆแต่หากว่าพี่เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆที่เราจะทยอยอัพ ลงให้ชมกันนะครับ อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผม คลิปเกี่ยวกับการต่อนกเขา คลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคลิป การต่อนกเขานะครับผม ที่เรารักเราชอบนะครับ แบบเราๆท่านๆนะครับ ยังไงผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ